ใช้ไปเฮ็ดกินอยู่ว่ะแต่ว่าคารัด
อ่า เดี๋ยวไปเก็บกินบ้าน เสียค่าน้ำมันดอกนะ จะปล่อยแลนออกเด้อ ยังได้หน่อยอยู่
นี่ดิไง
เออให้มันฟื้นให้มันฟื้น หาสิบหลังได้สองตัวก็เอาเถอะ
บ่งพอหาสิบหลังเลย
อืม <coughs> ว่ายว่ายว่ายอย่าไปตบของเพิ่นคักหลาย
โอ้โดดแม่งเลยวะ
ปลดก่อนพุ่นน่ะ
เคียงคักเนี่ย
เนี่ยกงเพิ่นพุ่นน่ะหนูใหญ่
ยามติดบ่วงก็กุ้งยุงกุ้งยุง
หนูพุกใหญ่ ตัวละ สองร้อยพุ่นละนะ <laughs>
เป็นได้ละนายพรานน้อยย่างนำนายพรานน้อย
รอเพิ่น ผมย่างไปบางข้าวยังบนบ่ได้ครับได้หนูตัวหนึ่ง
ตาย
ได้ได้เอาถุงแหลมันกันน่ะของเจ้าที่อ่ะเจ้าทินน่ะนางลงมึง ว้านน่ะ ไอ้หนูเท่าใดจักตัว
ตัว
ห้าตัว คักคักคัก
มันกลับมาเสว่า
มันตาย
ตัวว่ามันขึ้นไหม
ตายป่ะ
บัวว่าตายเหรอ
ตัวใด
นี่เหรอดิ้นพุงยุงพุงยุงไว้นี่ตัวนี้
เออ
กวางซื้อดอกมันกลับมา
เฮ้ยหมานอยู่หมานอยู่
มันไม่กลับมาดอกมันดินอยู่หั่นล่ะ
พานเดียวพานเดียว ถ้ามึงน้ำเพิ่น
ยางหาหักก็บ่เห็นไหม
จะบ้านเราเฮ็ดกินที่ไส หื
จะกินยังไงเขา
จากแล้ว
ตัวตายเขาเฮ็ดกินตัวเป็นคนละตัวเขาเนาะอันนี้เฮ็ดกิน
ตัวงี้ของผู้ใด
เนาะ มีแต่คอยห่างถือกันนี่
เอ้ยซึ่งมันบ่คุยเนาะ ฮะ คือว่าได้อยู่ได้กินครับ เนาะครับอ่า นี่เป็นหม่องพักแรมกลางเต็นท์ นี่ก็เจ็บดอกมุงนี่มุง นะมันก็เฮ็ดแนวไม้ไว้นี่ก็เถียงนา นี่ก็สินึ่งข้าวไว้แล้วก็สิเฮ็ดแนวกินก่อนค่อยสิหาหม่องแม่นบ่ครับบัดนี้ โอ้เอาหนูใหญ่ดอกตัวใหญ่
พร้อมไป
ก็สิมื้ออื่นเพิ่นจั่งสิกลับเพิ่นสิหาอีกคืนหนึ่งครับ น้อยผมก็สิได้เข้าบ้าน
เป็นสองตีหนึ่งตีสอง
แกงบ้านแม่นบ่ครับ อืม มื้ออื่นเพิ่นสิไปแกงบ้านอุดร
ฮอดตีห้าฮอดบ้าน
ขังกงเป็นกงเป็นกงไว้ ทางนี้หนู ควันแต่หนูผูกไงเพิ่นน่ะบัดนี้ <laughs> ตัวใหญ่อีหลีตัวนี้ พระเอกตัวนี้
มันฮอดยามเช้ามันขาด
ครับรุ่นนี้เนาะ เออเพิ่งคนสูแล้วหนูพุกใหญ่ ขังกงไว้แขวบ่ได้หัก ขาบ่ได้หักสดๆกลับเลยครับ กลับบ้านเลย นี่มันก็มาแล้วครับ ได้แต่หนูตาย มันว่าหนูตายสองตัว
เออ
หนูพุกใหญ่ซ้ำแต่เสียดายครับ
อีบ่วง ตายเลยอ่ะ
แต่เสียดายแต่เสียดายแอนแซนเลย
ที่ละบ่วงบ่วงน้อยๆ
สิได้คั่วเมียบ้านเลยบ่ครับหมู่นี่เสียดาย
เออเหยียบ ลักบ่วงว่าเป็นจะอยู่จังน้อยกับลวด
บ่วงน้อย
บ่วงเบอร์สิบ
เฮ็ดหนูตายหมดเลยหนูใหญ่ โอ้มันใส่ใหญ่เด้นี่รุ่นหมู่นี้เด้นี่
อืมเนี่ยตัวนี้เอง
เด้หนูพุกใหญ่
เมื่อนั้นเฮ็ดจังไหนอยู่คือน้ำติงที่หนูฆ่าใช่ปะ
หนูพุกใหญ่
แสดงว่าปลดหนูอยู่ได้น่ะนะ
<laughs> เพิ่นว่าหนูฟังคองมันถือกดีก็สิแม่นอยู่นั่นล่ะ สิได้ได้ก่อไฟเป็นหยังขึ้นได้เฮ็ดแนวกินบัดนี้
ขาไผ ขาที่
แล้วมันจะสายเดียวกันเนี่ยมันอยู่ขากันตัว
แสดงว่าซุ่มนั่นกินละ
โอ้เป็นจังได
มาอีกแล้วครับเพิ่น ได้จักตัวครับ สองตัว
บ่มาเลย
ได้อีกสองตัว
หนูไม่ไม่ได้ตัวใหญ่แต่ว่า
หนูใหญ่แต่แห่งตายนะครับเนาะถือไงบ่ครับสองตัวนั่น โอ้ยมึงน้ำเพิ่นกันนะเพิ่นว่าหนูใหญ่
น้ำขึ้นต้น
มัน น้ำเจียใหญ่แล้วว่าหนูใหญ่ โอ้พุ่นน่ะ มีแต่รุ่นละสองร้อยพุ่นละครับมันว่ารุ่นนี้
สองร้อย
อ่าได้จักตัวครับสรุปแล้ว
ได้ห้า
หาโอ้มานแล้วครับดิ
อืม
ในกรง
ว่านั่นได้ตัวใหญ่เพิ่นบ่มึง
มานมานมาน
โอ้ยตัวนี้ก็ตาย
ตายบ่ครับเอ้ยในกรงก็ตาย
ตายตัวที่มันตัวเหยียบค้อนมันขึ้นนี่วะ
<laughs> เหยียบคอพร้อม
อืมมันแล่นเข้ากองเฟี้ยงไปเหยียบเลย
อืมหาตัวหนูพุกใหญ่ก็คักแล้วล่ะครับ
เพื่อนนี่ได้เนี่ย
บ่แม่นบ่แต่คนหนีมาวิดพุ่นแหละ
มึงเนี่ยหนูมันออกเว้นหากินคักอยู่มึงมันห้อยทางมันเที่ยว อยู่บ่หลายตัวแต่เที่ยวคัก
ซุ่มนั่นไปใส่อีก
ยามบ่วงลงมาอยู่
ว้า
ปุ้ยเบิ่นเบิดดิ
คือสิได้
ปุ้ยได้สองตัวคือกัน
อ่า
ได้เลย
หนูตัวนี้ออกได้นี่ไหม
เนี่ยเอาแข้งแล้วเอาเอาลักบ่วงกิน
เปลี่ยนมันลงมาสักวัน
ไปเฮ็ด
เปลี่ยนมันลงมาสักวัน
ซอยนะทิศเฮ็ดซอยแกนะ
อย่าไปเปิดมัดไว้ก่อน
นี่นี่นี่เอาลักบ่วงไปกินกินขึ้น
ใส่อยู่ทางใด
มีแต่หนูพุกใหญ่เลยว่าติจัมโบ้เลยพุ่นน่ะโตหนู เฮ้ย เห็นโตไหม
เฮ็ดก็สิได้หลายอยู่ บ่วงมันได้ยามอยู่ของเจียงยังบักหลายมันกู้อยู่
เอาหนูโตมันตายออก
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวนี้มันหนี
เอาหนีแล้วบัดนี้เอา ตายได้เมื่อคืนนี่ตัวนี้
ปื๊ดหนูพุกใหญ่ โอ้โหตัวหนูไหม
ตายได้เมื่อคืนนี่จนโตเขียวแล้วนี่
ตายได้ช่วง
ตายก็เอาใส่ได้บ่โดนก็ตายแล้ว
มันเงาตั้งแต่เมื่อคืนนี่ผ่านเอาช่วง
ลูกค้านได้จักตัวบ่ล่ะ
บ่ได้อยู่ใกล้มัน มันอยู่รอคล้อง ยามแล้วก็คุยคุยเหลืออยู่ประมาณร้อยแล้วว่าซั่น
ปาดโธ่
อ้าฮะ ใส่คักใส่นี่
ใจบ่วง
สิได้หลายอยู่ดอก
ใส่กันใส่ใส่คุย
อุ้ยมันก็บ่ถึงมันบ่ขยางพร้อมนี่มันใส่บ่วง
หุ่มเลย
เออจุ่มลงจุ่มลงไปซ่าๆนี่มันเฮ็ด
ลกลก
เฮาล่ะจะคล้องใดบ่ดีล่ะผ่านผ่านผ่าน
ย่างไกลเลยว่าติ
ยางตกบ่ไกลบาดนี่ โอ้ ใส่บ่วงกันเฮาก็หลายเที่ยหลายปีแล้วก็ยังบ่ฉลาดอยู่เนาะ ไปใส่แต่น้ำข้างกันแท้พ่อนบ่ถือ
มื้อนี้เราสิใส่จักร้อยห้าสิบ
มันไปถืออยู่กลางทุ่งพุ่นแหม
อืม
ให้หน้าพุ่นแหม โอ้ยนาย เฮาบ่ฉลาดขึ้น
จับจุ่มขึ้นมานำได้ไหม
ทีมงานก็เหลืออีกตั้งสาม
ดึงอันนั้นขึ้นน้ำเรื่อยๆนะแม่เออ
คนครับ
มันลง
ผู้ละสี่ผู้ละห้าแล้วนี่
บ่บ่บ่ขึ้น อย่าเงียบ <laughs> โอ้ย หาเลย ซื้อไม่ได้นี่เด้อ
อืม
ซื้อแต่เสียงเงินพุ่นบ่
อืม
เฮ้ย
เราแก่เลยเนาะ อืม ลงก็ลงเออ
เดี๋ยวอย่าเงียบ
ยังบุดมาแล้วบ่
ตรงนี้ดี
อย่าโจกลงไปหน้ามือแม่ห่วย อ๋อ
ได้จักตัวเนาะ
วัดบัด
ทานหน่อยนี่ได้จักตัว สี่ตัว
อันหน่อยขอทาด้วยท่าน
ว่ามันเป็นตัวไหนหนูอ่ะมาเบิ่งกันดู
อ่าใส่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 
พ่อเนี่ยตายหมด
ได้สองตัว
อืม
ไหนเดี๋ยวนี้
ได้ยกขึ้นเบิ่งกันน่ะ
ตัวนี้น้อย
เว้ย
ห่วย
สองตัว
ปล่อยตัวหนึ่งหน่อยครับ
ปล่อยหยัง เลี้ยงได้ไหม
ตายหรือบ่
สู้กับพานโฟนได้เลยเล่นนี่
โอ้ย
ลูกหนู สี่ตัวตายคือกัน
ใจเสาะ แต่ว่าบ่ดินแต่ว่าใจเสาะ
เหลืออีกอยู่
โอ้ตัวหนูแม่
สองคนครับบัดนี้
ได้เนาะ
โอ้ยนี่กัดกันเลียดว่านออกเลยบัดนี้กัดว่าหั่น
สองก้มกระโดด
เอาอันนั้นเอาแนวปกเอาแนวปกไข่ไม่ให้มันกัด มันแจ้ง
ใส่กรงคือกัน
สะสมไป
ว่าเอาบ่วงเขา
ตาสวยแล้วเดี๋ยวผมซื้อแนวกินเขาบ้านก็เด้อครับบัดที่นี่ ผมสิไป
โอ้โอ้โอ้
หาผู้เฒ่าผู้เฒ่ากระถาอยู่บ้านทาสีนำ
เออไปไป
เดี๋ยวซื้อสีไปเพิ่นเพิ่นอยากเลี้ยวคือกัน
อืมอืมแม่นอยู่
ครับ มื้อแลงจั่งใดสิโทรหาล่ะครับบ๊ายบาย
เออ
ว่าสิลงอ่าวใด มึงแล้วดูไงก็พอได้อยู่ดอก
เออซ้ำนี่ก็ถือว่านั่นแล้ว
ครับ ครับ
ได้การอยู่พอดีไปพ่อ
มันก็สิได้เฮ็ดแนวอยู่แนวกินกันมาเนาะครับ
โอ้ยหนูขั้นแท้ขั้นเดียวจักเศร้าเดียวว่าซั่น
เช้าเนี่ย
ไปวัดไปบ่ฮอด
มันก็สิได้เข้าบ้านแล้วครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
แต่ว่าเพิ่นใส่เบ็ดอยู่หันว่า นั่งอยู่หันเมื่อวานนี่ใส่